ผัดห่อหมกทะเลนะครับวันนี้นะครับ
ทะเลอะไรครับ
กับเชฟท็อปนะฮะแล้วก็จะมี กุ้งกับปลาหมึกนะฮะ มีที่วางครับผมเครื่องซักผ้านะฮะ เริ่มแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันก่อนเนาะ น้ำมันหมูก่อนถึงจะอร่อย นิดนึง โอเค พริกแกง พริกแกงก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะ
ผมว่าเลยสองนี่
อันนี้พอ
แกงเผ็ด
ก็ใส่กะทิลงไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับเรา มันก็ผัดให้เข้ากัน
อันนี้มันคล้ายพะแนงเลย พะแนงหรือเปล่า
ไม่ใช่ ผัดห่อหมกทะเลครับ
เริ่มเดือดแล้วครับ
เริ่มเดือดให้กะทิเป็นมันครับ
หอมกะทิขึ้นมาแล้ว
ให้เข้ากันนะครับ นี่ก็คือ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บให้ละลาย แรงเกิน น้ำตาลปี๊บให้ละลาย ตามด้วยไข่ไก่3ฟอง 2 ฟอง 3ฟองครับ ตีไข่ให้มันเข้านะครับ เข้ากัน
กินมาละกินมาละ หอม
ปรุงรสสักหน่อยนะครับน้ำปลา น้ำปลา ตามด้วย ผงชูรส รสดี นัว ก็รสดีนะฮะ รสดีหน่อยนึง
เอาหอยทากนะ ใครอยาก หอยทากโคตรน่ารัก นี่มันใบไม้ที่มันสามารถที่จะเอาหุ่นไปกินได้มันสามารถอะไรได้ นี่เอาหุ่นไปกินได้ไง ถ้ามันไม่จริงเราจะเอาดินสอไปปัก
ก็อันนี้ลงไปครับกุ้งกับปลาหมึก
มาปูทะเล น้องมากันเพียบเลย
คนไปจนสุก ทีหน่อย
มันแห้งแล้วมันแห้งนะ
ใช่ มือปลาหมึกกับกุ้งก็เสร็จแล้วนะฮะ สุดท้ายก็คือ โอ้ย แล้วก็ตามด้วยโหระพา ตามด้วยพริกครับผม โอเคครับปิดได้ครับ